เอาละนะครับก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้กูอยู่นะกับผมนะฮะกับนิโคลัสหรืออยู่ในช่อง NANIME นั่นเองนะครับผมนะวันนี้นะครับเราก็จะพาผ่านด่าน6/1นะครับจนถึง6/6นั่นเองนะครับผม ก็ในด่าน6/1นี้นะครับผมก็จะเป็นด่านที่เราเนี่ยก็ต้องนั่งเครื่องบินนะครับผมนะซึ่งไปจุดจุดหนึ่งนั่นเองนะครับผมวิธีการเล่นนะครับก็คือจะสังเกตว่าเห็นไหมครับผมเนี่ยเวลาบินเนี่ยนะครับ ผมจะกดคลิกขวานะครับเพื่อเร่ง speed นะครับส่วนคลิกซ้ายเนี่ยก็จะเป็นการยิงปืนนะครับผมเวลาผมเล่นเนี่ยนะครับผมก็จะพยายามนะครับเขาเรียกว่าอะไรเก็บเหรียญนะครับผมการที่เราเก็บเหรียญเนี่ยคืออะไรครับผมการที่เราเก็บเหรียญเนี่ยนะครับผมมันจะทำให้เทอร์โบนะครับจะสังเกตเห็นหลอดฟ้าๆด้านขวามือนะเห็นไหมฮะก็มันจะทำให้หลอดนั้นนะขึ้นนะครับผมนะก็พยายามบินแล้วเก็บบินแล้วเก็บนะครับให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เลยนะครับเพราะว่า <coughs> มันจะเป็นอะไรที่ easy มากๆแล้วเราก็จะผ่านไปได้นะครับผมนะ หลังจากนั้นเนี่ยในเมื่อเราขับไปสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับผมนะเราจะเห็น บอสตัวหนึ่งนะครับชื่อว่าสกายบัคนั่นเองนะฮะจะเห็นไหมฮะฟ้าๆน่ะซ้ายมือเนี่ยให้เราขับผ่านแซงมันไปนะครับผมนะแค่เราแซงมันไปเท่านั้นนะครับแค่นี้ก็ถือว่าภารกิจเราเนี่ย เกือบเสร็จแล้วนะครับที่เหลือก็แค่วิ่งให้เวลามันหมดนั่นเองนะครับซึ่งเวลาที่เขากำหนดมาเนี่ยก็คือ3นาทีใช่ไหมครับเขาก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับ เราก็จะบินไป บินไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรทำก็อาจจะนั่งๆยิงๆเก็บอะไรพวกนี้นะครับผมนั้นก็อย่าให้บอสสกายบัคมาแซงเรานั่นเองนะครับผมนะหลังจากนั้นก็ไอตัวกาซ่าเนี่ยก็จะขึ้นมาคุยกับเรานะครับว่าส่งได้แค่นี้แหละนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจนั่นเองนะครับผมนะก็มาใน map กันต่อไปนะครับตอนนี้ผม AFK ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะโอเคเอาเดินละ <coughs> โอเคใน map ต่อไปนะครับก็คือ6/2นั่นเองนะครับ6/2เนี่ยเขาให้ทำอะไรรู้ไหมครับเขาให้เราเนี่ยตีกับทหารเสือดำนั่นเองนะครับผมนะมันจะมีทหารเสือดำที่ถูกสะกดจิตอยู่นะครับผมนะนี่ไงเปิดมามันก็จะมาเป็น wave นะครับผม wave แรกก็จะมี4ตัวนะครับ wave 2ก็จะมา2ตัวนะ wave 3ก็จะมา4มั้งนะประมาณนั้นนะครับผมไม่แน่ใจนะครับผมนะอันนี้ผมก็ไปแบบเร็วๆเลยมาถึงแม่งปลด holy เลยนะครับผมนะซึ่งด่านนี้เนี่ยก็ได้ EXP ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างดีนะครับเป็นด่าน ฟาร์มนั่นเองนะครับผมนะก็ถ้าใครยังไม่รู้นะครับว่าด่านฟาร์มมีอะไรบ้างก็สามารถไปดูคลิปของผมได้นะครับ เมื่อเราตีทหารเสือดำได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยทหาร โบดาสเนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมกับทหารอีก2นายนะครับผมนะอันนี้ก็จะมาช่วยเรานั่นเองนะครับพยายามอย่าให้โบดาสมันแย่งตีนะครับผมนะก็ล้านมันให้ได้แล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่า มันจะไม่ได้ EXP หรือเปล่านะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับหลังจากนั้นเราก็ได้ของเยอะแยะมากมายนะครับผมนะโอเคเราก็ไปด่านต่อไปกันเลยนะ บางครั้งไปไวเกินนะภาคไม่ทันนะครับผมในด่าน6/3นี้นะครับผมนะเขาจะให้เราเนี่ยไปช่วยชาวเมืองนั่นเองนะครับผมนะ รู้สึกว่าจะเป็น10คนมั้งนะครับผมนะโอเคเราก็โผล่มาถึงก็มาอยู่หน้าเมืองแสงนะครับก็จะมียาม2คนสู้กันอยู่นะครับผมนะคือตัวเล็กๆเนี่ยมันจะตอดเราเรื่อยๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบๆแป๊บหนึ่งนะครับผมนะ จุดที่จะมีไอ้พวกนี้อยู่ก็ถ้าใครไม่รู้ก็ดูตามวิดีโอเลยเนาะนะครับผมนะผมจะ พาไปดูทุกตัวเลยนะครับ แต่คือตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ยนะครับไอตรงเนี้ยผมหาไม่เจอนะครับ ก็คือไอเนี่ยมันหลบอยู่ตรงนี้นะครับผมนะผมไม่ได้สังเกตเลยนะฮะก็อย่าหลงนะครับอย่าหลงอย่าหลงโอเคผมก็ไล่ปีตัวเองไปแล้วก็วิ่งไปหานิโคนะครับ ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ยังจะมีอารมณ์มาบอกว่าเล่นซ่อนแอบอยู่นะฮะก็เมืองจะชิบหายอยู่แล้วนะครับผมนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะโอเคเบลสไป ไปหลังจากนั้นเราก็มาคุยกับลามะตรงนี้นะครับเขาก็จะแอบอยู่ในร้านนั่นเองนะครับไม่ไปไหนเลยนะเขาไม่ทิ้งร้านของเขาเลยจริงๆนะครับคนนี้หลังจากนั้น พอเราช่วยเมืองแสง5คนแล้วเนี่ยเราก็จะ เข้ามาในเมือง ที่ลงบอสกิลนะครับผมนะไอ้ประวานนี่ไม่ต้องคุยกับมันนะครับเพราะว่ามันจะไม่ไปนะครับมันมัวทำอาหารอยู่นะครับมันทำอาหารไม่เสร็จนะครับเมืองจะชิบหายอยู่แล้วก็ยังจะทำอาหารอยู่นั่นเองนะครับผมนะ โอเคหลังจากนั้นเราก็วิ่ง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 มานะครับแล้วก็คุยกับไอ้ตัวนี้เลยนะครับแรคคูนนะครับ อย่างนั้นก็มีหนึ่งตัวนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเจ้าเมดน้อยของเรานี่เองก็คุยไปเรียบร้อยนะครับมันจะมีตัวนึงแอบหลังเสานะครับ ผมกำลังวิ่งงงอยู่นะฮะเฮียมันอยู่ตรงไหนว่าอ๋ออยู่นี่นี่อยู่นี่โอเคนะครับผมเราก็คุยไปเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็ไปคุยกับ ตัวที่อยู่หน้าทางไปสวนแสงนั่นเองนะครับเรียบร้อยครับคุยแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับ ง่ายๆนะครับแบบนี้นะ โอเคเราก็กดกลับกิวมานะครับ ก็มาต่อไปเลยนะครับผมนะก็มาถึง6ทับอะไรวะ6/3 6/4นะครับผมนะเดี๋ยวหลงเลขด้วยนิดนึงนะครับใน6/4เนี่ยไอ้6/3เนี่ยนะครับเอ้ย6/4ถูกแล้วนะครับเขาจะให้เราตีฟักทองเนี่ยให้หมดนะครับผมนะซึ่งผมเป็นแกผมเกิดเปิด Holy เลยนะไวดีนะครับผมไม่ต้องคิดเยอะนั่นเองนะครับผมนะมันก็จะมีฟักทองเนี่ยเกิดมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าความพิเศษของมันก็คือเนี่ยจะมีไอ้ฟักทองตัวใหญ่เนี่ยนะครับหนึ่งตัวนะครับซึ่งตัวนี้เป็นอะไรที่ถึกมากนะครับผมใช้เวลาสักพักเลยนะฮะถ้าไม่ skip ความเร็วนะครับผมตอนนี้ใครเข้า Discord มาก็ไม่รู้นะครับผมนะก็ไหนๆก็ ระหว่างรอตีฟักทองเนี่ยนะครับผมนะก็ ขอฝากกิวด้วยหน่อยแล้วกันนะครับผมนะกิวของผมเนี่ยชื่อ Just Hide นะครับผมนะก็ เล่นอยู่เซิร์ฟแครอทนะครับเพราะมีอยู่เซิร์ฟเดียวนะครับผมแล้วในตอนนี้นะฮะเซิร์ฟ 12 RTH นั่นเองนะครับถ้าใครสนใจอยากเข้ากิลนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะตอบกลับอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะ ก็นี่ขนาดสักพักแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จเลยนะครับผมนี่ถึงก็ต้องแบบ reverse ตัวเองหนึ่งทีนะครับแต่ความพิเศษของไอ้บอสตัวนี้นะครับใน map นี้เนี่ยก็คือถ้าเราไม่ตีมันเนี่ยนะครับมันจะไม่ตีเรานั่นเองนะครับผมนะ จะสังเกตว่า <coughs> เนี่ยตอนผมไม่ตีเนี่ยมันก็จะเดินหนีไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมเริ่มตีมัน แค่ทีเดียวนะฮะมันก็จะหันมาสวนผมเลยทันทีนะครับซึ่ง damage ที่มันทำส่วนใหญ่จะเป็น damage KO นะครับผมนะก็โอกาสติด KO ค่อนข้างสูงนะครับตอนนี้ก็รอ skill อยู่นะครับผมนะแล้วก็เปิด Holy อีกรอบนะเปิดไหมเนี่ยเอาเปิดสิ นี่แหละ ก็อย่างเบาเลยนะ Holy นะครับ100เดียว95 110เองนะครับผมนะตอนนั้นโค้ด beta นี่ไม่ได้ทำของเลยนะครับผมนะ ก็ขอโปรโมทกิลสักแป๊บหนึ่งนะครับผมนะก็กิลผมเนี่ยอยู่กันแบบครอบครัวนะครับผมนะมีอะไรก็ช่วยเหลือกันได้นะครับยกเว้นเรื่องตังค์นะตอนนี้ก็ขาดแคลนอยู่เหมือนกันนะครับผมนะโอเคเราก็เปิด Holy ไปนะเปิด Holy ไปเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเขาก็ตายนะฮะ โอเคเราก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับในดาบนี้ก็จะ drop ฟักทองนะฮะกับอะไรก็ไม่รู้นะฮะเหรียญด้วยนะ ไปเราก็ไปภารกิจต่อไปนะครับ6/5นั่นเองนะครับ6/5เนี่ยขอบอกเลยว่าค่อนข้างยากนะครับผมพยายามจับตีไปให้ครบนะครับผมนะเพราะแบบนี้นี่ มันผ่านคนเดียวได้ไหมมันก็ได้แหละนะครับแต่ว่าคุณจะทำทุกอย่างคนเดียวเลยจริงๆหรอนะครับมันก็ ยากสักนิดหนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็รอคนไปนะฮะคนก็ไม่มาสักทีนะครับอ่ะไหนๆก็รอคนอยู่นะครับผมขออธิบายภารกิจใน map นี้สักหน่อยนะครับนะซึ่งใน map 6ทับอะไร6/5นี่นะครับผมนะก็คือเขาจะให้เราเนี่ยไปตีกับทหารเสือดำที่ถูก เสกไว้นะครับกับตัว Lady Shade นะครับผมนะเดี๋ยวตัว Lady Shade เป็นไงเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น นะครับผมนะโอเคก็คือเราก็ต้องไปเปิดเสาด้วยนะครับเปิดให้ครบรู้สึกว่าจะ6 2 4 5 5 6เนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับผมนะก็คือในทหารเสือดำเนี่ยมันจะมีประมาณ 3-4 ตัวนะฮะหรือ 5 ตัวก็ไม่รู้นะครับผมนะคือพอเราเปิดเสาเสร็จเนี่ยนะครับผมเราก็ต้องมาป้องกันทหารเสือดำนะครับแต่ระหว่างที่เราไปเปิดเสาเนี่ยห้ามให้ทหารเสือดำตายหมดเข้าใจไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้ามีตุ่นเนี่ยมันจะสบายมากนะครับเอาตุ่น ตั้งป้อมไว้ที่ทหารตัวใดสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับแล้วพอ monster มาเนี่ยเราก็ monster เนี่ยมันจะมาหันไปตีป้อมตุ่นนั่นเองนะครับผมทำให้ทหารเสือดำเราไม่โดนตีนะครับแล้วความแย่ของ Lady Shade เนี่ยก็คือเขาจะเสกให้เราเป็นพวกนะครับถ้ามันเสกทหารเสือดำให้เราเป็นเฮ้ยถ้ามันเสกทหารเสือดำของเราเนี่ยเป็นพวกเนี่ยก็ดีไปจะสังเกตเห็นไหมฮะไอ้ตัวดำๆนะฮะนั่นๆด้านขวานะต้นไม้บังอยู่นะฮะอาจจะไม่ได้โฟกัสให้และนี่คือ skill ของ Lady Shade นะฮะนี่นะครับมันก็จะเสกให้ทหารเสือดำของเราเป็นเพื่อนนั่นเองนะครับผมนะพอมันเสกของเราเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยนะครับผมนะความชิบหายอยู่ตรงนี้แหละครับบางคนไม่รู้ไงฮะไม่รู้ปุ๊บก็ไล่ตีแต่ปุกปากปุกปากปุกปากเรียบร้อยนะแล้วก็ quest ก็ fail อย่างตอนนี้เนี่ยทหารเสือดำผมเหลือตัวเดียวแล้วมั้ง นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะโอเคหลังจากที่เรา เปิดเสาครบแล้วเนี่ยมันจะมี Lady Shade เกินมาใช่ไหมครับผมก็คือเราต้องป้องกันทหารเสือดำด้วยแล้วก็ตี Lady Shade ด้วยนะครับผมนะทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน นะครับ โอเคภารกิจก็เสร็จสิ้นแล้วโอเคเราก็ไปที่6/6นะครับผม6/6นี่รู้สึกว่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดเวลที่เพิ่งถึงเนี่ยแล้วมาเล่นเนี่ยมันก็ยากนะครับ6/6นะครับก็คือการตีกับเลกุนั่นเองนะครับซึ่งเลกุเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะครับถ้าเราไม่มีตุ่นเนี่ยนะครับผมนะ โอเคตอนนี้ผมก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป วิ่งยาวๆนะครับอิคารุสก็หายไปเลยนะครับผมนะไม่รู้หายหัวไปไหนนะครับทั้งที่เมืองแสงนี่ก็เทพ ก็เมืองแสงนี่ก็แทบจะชิบหายอยู่แล้วนะครับผมนะส่วนเทพแสงก็ไม่ว่างนะครับนั่งสวยอยู่ นะครับผมนะโอเคเราก็วิ่งมา วิ่งมาปุ๊บปุ๊บโอเคนะครับผมนะหลังจากที่เราวิ่งมาแล้วเนี่ยให้เรา buff ตัวเองอะไรก่อนนะครับผมนะถ้ามีตัว buff นะแล้วค่อยไปคุยกับเลกุนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่ง <coughs> เลกุเนี่ยนะครับพอเราคุยเสร็จเนี่ยจะมี Lady Shade มา 2 ตัวนะครับผมนะซึ่งมากวนตีนเรานั่นแหละนะครับซึ่ง skill มันก็ burn mana เอ้ย burn SP เราด้วยนะครับเนี่ยนะเสกผมเป็นพวกแล้วนะครับมันก็ไม่ทำอะไรผมนะผมก็ทำอะไรมันไม่ได้เหมือนกันนะครับ win win กันไปนะฮะงั้นมันก็ burn SP ผมรัวๆนะครับผมก็ต้องออกมาหลบก่อนนะครับผมนะซึ่งแบบนี้เนี่ยสามารถ bug ได้นะครับก็คือก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกับเลกูเนี่ยเราสามารถตั้งถ้ามีตุ่นนะสามารถตั้งป้อม รอบๆได้นะครับไม่ต้องเข้าไปข้างในนะตั้งรอบๆก็ได้นะครับหรือว่าเอาชัวร์ก็ไปตั้งข้างในด้วยก็ดีนะครับแล้วผมก็เปิด holy เลยเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีคนเข้า Discord มาอีกแล้ว <laughs> นะครับผมนะแล้วก็ holy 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 ไปจนมันตายหมดนั่นแหละนะครับผมนะ เลกูก็ถามว่า skill แรงไหมผมว่ามันก็ค่อนข้างแรงในระดับหนึ่งนะครับซึ่งตอนผมเล่นแกะเนี่ยมาผ่านเนี่ย โคตรยากเลยนะฮะ สำหรับผมนะยากมากนะครับโอเคก็หมดไปแล้วนะฮะสำหรับ quest ทั้งหมดสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย